เมื่อผมอยากได้ท่าจิ้มข้ามศตวรรษ แต่ทีนี้เหลืออยู่แค่ตาเดียว มาดูซิว่าผมจะได้หรือเปล่า
Para vosotros.
เอ๊ะ ไม่ใช่ละมั้งไหนบอกว่าตาเดียวไง <laughs> โอเคครับหยอกทุกคนนะครับผมเมื่อกี้เกมไม่ได้บั๊กอะไรนะอย่าไปโทษเกมนะ ผมแกล้งทุกคนเองอะเออที่จริงมันเหลือสองตาโอเคครับผมมาเดี๋ยวสุ่มตาสุดท้ายกันเลย และนี่คืออาการคนสุ่มได้ ชวบได้มาแล้วเดี๋ยวเราไปทำการจิ้มสาวๆในย่านคนชิวกันดีกว่ากับท่านี้
Turbulent.
ชวบ โอ้เป็นไงล่ะทุกคน <laughs> โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยนะครับ